สวัสดีครับผมป๋ายุทธ Channel ครับวันนี้ กินหม่ำครับ นี่ หม่ำชัยภูมิครับ จะผ่านะครับ โอ้ หม่ำชัยภูมิครับ นี่ครับโอ้นะ โอ้โห ใหม่ๆเลยครับผมทำไอ้ ได้มาใหม่ๆครับ แล้วก็นี่คือ ส้มปลาตองครับหรือว่าปลากายนั่นเองครับจาก เขื่อนอุบลรัตน์นะครับนะ เอออันนี้หม่ำจากชัยภูมิครับ นี่วางนี่ก่อนแล้วกัน จะดูซิว่า มันขนาดไหนครับ นี่ใบตองอ่ะ ครับดูพร้อมกันผมผมยังไม่เห็นนะครับ แบบนี้เขาขาย เขาขายสามแพ็คหนึ่งร้อยบาทนะครับมีอยู่สี่ห่อนะ อ่าดูครับโอ้ โอ้ว้าว วิว โอ้ โอ้ ยังไม่เจอครับ โอ้ โอ้โห โอ้ โหครับ เขาเก่งมากเลยนะครับ โอ้นี่ครับ นี่ขนาดนี้ครับ ก็ สามแพ็คหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ ก็ไม่ไม่ไม่นะครับ สามแพ็คหนึ่งร้อยบาทนะนี่ครับ นะ ปลากายนะครับค่อนข้างจะหายากก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผมหมูตัวไปตองยิงไปตองไม่ต้องใส่เยอะแค่นี้ก็ได้ครับ นี่นี่ครับแค่นี้เองนะ แต่ก็โอเคครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับผมนะ ขั้นตอนการทำมันก็ลำบากครับ ผมก็เคยทำนะ นี่ นะครับชิ้นนี้ นะครับกับข้าวเหนียวเลยวันนี้ <coughs> อ่านี่ครับ มีพริกนี่ครับพริก กระเทียม แตงกวา แล้วก็ตดหมูตดหมาครับ และสะเดา นะครับสะเดา นี่ มาครับเล่นเลยครับ อะไรก่อนดี อืมเอา ปากกายก่อนครับ นี่โอ้สุดยอดจริงๆครับ พริก อืมนี่ อืม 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 เรียบปอก กระเทียม ตดหมูตดหมา มาที่มัม ถ้ามันแห้งไปมันก็ไม่อร่อยครับ ถ้าเราเก็บไว้นานมันจะแห้ง ไม่อร่อย อืม อืม รสชาติดีครับ อืม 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 ใช่ อืม ยอด อืมพริกเขียวเผ็ด โอ้ นี่ครับมันจะร่อนอย่างนี้ อืมนี่ อืม โอ้โห โอ้พริกเริ่มทำงานแล้วครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ปลากายเหนียวนี่ครับ ก็คือ สามแพ็คร้อยก็คือแพ็คละสี่ สี่ห่อ สี่ห่อร้อย เอ้ย สิบสองห่อร้อย แต่ว่าก็ไม่ไม่ต้องใส่ใบตองเยอะครับ เพราะรู้ว่ามันทำยากอยู่ ถ้ามันนานนะครับ มันจะแห้ง แล้วแข็ง ท่านที่ไม่เคยกินนะครับ หม่ำเนี่ย ก็คือ เหมือนกับส้มวัว ถ้าเป็นถ้าเป็นเนื้อวัวก็ส้มวัว เนื้อหมูก็ส้มหมูครับ แต่มันอยู่ในไส้นะเขาเอาเอาไส้มาใส่ มันจะ ผสมกับไส้กรอกกับ กับส้มกับแหนมนะ สุดยอดมาก ยอดงาม เนื้อปลากายนุ่มมาก เจอเข้าไป เผ็ดเลยครับไม่ไหว โอ้ หมดพริกเลย โอ้ อืม ครึ่งลูก หมดอืม หม่ำกับแหนม โอ้ย นี่แหละครับ คือหม่ำ เป็นการถนอมอาหารแบบหนึ่งครับ แต่ก็ไม่ควรกินบ่อย เพราะใช้เกลือ อืม สุดยอด คือเราสามารถกินได้ทั้งสุกและไม่สุก นี่นี่คือไส้ คงเป็นไส้เทียมครับ ยอด อร่อยมาก อืม ถ้าผ่านไปทาง ชัยภูมิครับ อูหม่ำเยอะ แล้วก็มีที่หนึ่งคือเมืองพลขอนแก่น อันนี้เป็นหม่ำของชัยภูมิครับ ที่ ช่องสามหมอ นะครับ ก็โอเคครับอร่อย เขาทำแบบเขามีสูตรของเขานะ โอ้ ครับขอบคุณครับ ป๋ายุทธสวัสดีครับ